ตอนนี้เรือยังไม่มา
อืม
เรือมาแล้ววิ่งไปเร็วเร็ว ไม่ใช่ลำนี้นะที่มา
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน <coughs> ตอนนี้น้ำลงเนาะ น้ำลงน้ำลง ก็จะเห็นแห้งๆหน่อย แต่น้ำลงยังไงนะแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็ลึกมากนะ ดูดิ เรือวิ่งเข้ามาได้อะ
ทางนู้นเรากำลังไลฟ์สดกันอยู่
อืม ถ้าเรือนี้ก็จะจะข้ามไปไหนนะ
ข้ามเรือนี้จากฝั่งบางนาไปฝั่งบางน้ำผึ้ง
อยู่นนวัดวัดนางพึ่งฝั่งนน
บางน้ำผึ้งสมุทรปราการ ถ้าเรือนี้สามารถเอา เอามอเตอร์ไซค์ลงไปได้
อืมนี่มอเตอร์ไซค์ก็จะมาจอดรอ
ท่าเรือกับวัดนี่อยู่ติดกันเลยนะ
อืม โอ้ยรับดูดวงด้วย ด้วย ตรงนี้เป็น วัดเขาสะอาดดีเนาะ
รถเยอะไปให้ไปดูควายก่อนดีกว่า วัดบางนานอก
อืม
สามารถจอดรถได้นะ ถ้าไม่มีที่จอดก็ไปจอดด้านนอก
อืม
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารผัวกัน
ใช่ โอ้โหเต็มเลยอ่ะ <coughs>
เขามีป้ายบอกไหมว่ามันชื่ออะไร
ไม่มี
คือขับรถเข้ามาบ่อยแล้ว แต่ว่า ยังไม่เคยมีโอกาส
ได้มารับ
ที่นี่คือ ที่คุณเห็นอยู่ขนาดนี้คือซุปเปอร์ ซุปเปอร์ควาย
เฮ้ยใช่เหรอ
เป็นควายที่ตัวใหญ่มากแล้วผิวดีมาก
เผือกไม่ใช่ควายเผือก
อันนี้เป็นผิวสีนิล
เป็นควายเผือก
แล้วดู prop เขาเรียกอะไรที่หน้าผากอะ อย่าเข้าไปใกล้ ลักษณะนี้น่าจะสัก ครึ่งตันได้ ตัวใหญ่มาก
หลายปีแล้วเนาะน่าจะหลายปีแล้ว
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมีสีชมพู เขาเรียกอะไรควายเผือกเหรอ
เผือกอืม
เป็นควายเผือก เผือกอมชมพูอ่ะ
สามขวัญด้วยนะ
คือเป็นควายที่ตัวใหญ่มาก
อืม
อันนี้ห้าร้อยโลนี่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็คือลักษณะจะอิ่มแล้วนะนอนกลางวัน
พักผ่อน
เขาสวยงามมาก มีประมาณสี่ตัวนะที่เนี่ย
อืม
ขับรถผ่านหลายครั้งแล้วไม่เพิ่งมีโอกาสเห็น
อืม
เขาก็จะมีบริการ
อืม
ให้เอา มันคืออะไรอ่ะ
ยาไม่ใช่ยา
กิ่งไม้เหรอ หญ้าคาเหรอ เอาหญ้ามาให้วัวกิน
อืม
เฮ้ย ให้ควายกิน
อืม
เรียกวัวเป็นควายแล้ว เรียกควายเป็นวัว สำหรับคนอยู่ในกรุงเทพนะคะ การได้เห็นควายเนี่ย
อืม
คือเป็นเรื่องแบบตื่นตาตื่นใจ
อัศจรรย์
คือเรื่องอัศจรรย์ ไม่มาวัดก็ไม่มีทางได้เห็นควาย
อืม
ตัวใหญ่มาก แล้วก็ผิวนวลผิวดีอะ ลักษณะสุขภาพดีมาก
อืม
อยากจะให้นะ แต่ว่า ไม่เคยอะกลัว ดูน้องสองคนนั้นก็ให้แล้วกัน
อืม เขาก็กินเรื่อยๆนะเขาไม่ได้กินแบบนั่นเลยนะ
อืม
ค่อยๆค่อยๆกินทีละชิ้นสองชิ้น
เราซูมได้ไหมอยากให้ดูผิวสัมผัส ให้ดูผิวสัมผัสของของควาย ควายกรุงเทพก็จะอ้วนๆหน่อยนะ อ้วนๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นหน้าแล้งก็มันอาจจะผอมแต่ว่าอันนี้มันมีให้กินตลอด เดี๋ยวเราดูควายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปดูการให้อาหารปลา
ไปไปดูอาหารปลาเนี่ย โอ้โห
รอก่อนเลย
ทางเข้านี่อย่างดีเลย
อันนี้เป็นอุโมงค์
อุ้ย
เวลาเข้ามาต้องหลับตานะ
อืม โอ้โหอย่างดีเลยฮะ
แล้วก็วางรองเท้า มีสองหกกับสองเจ็ดอาวาง ไม่ได้ถอดรองเท้าเลยรู้สึกแปลกๆ อันนี้เขาเวลคัมมานะ สงสัยจะมาผิดวัน
ทำไมฮะไม่มีปลา
เพราะว่าน้ำมันลงใช่ไหม
เออก็เลยไม่มีปลาใช่ไหม
เราก็ไม่สามารถให้อาหารปลาได้
อืม
แต่ปลาอยู่ในนั้น นะเราเห็นสามารถเห็นปลาได้แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อขนมปังมามันจะกลายเป็นอาหารของนกพิราบซึ่ง
อืม
เราไม่สมควรให้อาหารนกพิราบเพราะนกพิราบมันมีเชื้อโรคเยอะ
ผิด อ๋อไปทางโน้นนะไปดูฝั่งโน้นนะ
อืม
ร้อนร้อน วัดใหญ่โตจังเลย
เนี่ย ลงไปดิ ระวังนกนะ
ไม่เอาขี้เกียจลงไปเอาแค่นี้พอ ก็จะอยู่ติดกับท่าเรือ
ติดกับท่าเรือเลย
อืม ตรงนู้นสะพานอะไรอะสะพานไกลๆสะพานแขวนนะใช่ไหมเออสะพานแขวน
มาผิดวันเดี๋ยววันเดี๋ยววันหน้ามาใหม่ เราจะมาให้อาหารปลาใหม่เพราะว่าน้ำมันลง
มาแล้วเรือมาแล้วนะ เดี๋ยวถ่าย
ปลาเนี่ยเรือไฟ ซูมลงไปดูที่เห็นปลาไหม จากที่เป็นปลาจอขาวๆข้างหน้าเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
อ๋อเรือเขาไปตีโค้งเข้า
ใช่ เนี่ยเขาเลี้ยวมานี่ไง
มันไปตามร่องน้ำอ่ะนะ
อืม น้ำตื้นไง
น้ำลงน้ำลง
อืม ปลาเยอะมากเลยอ่ะ ปกติน้ำน้ำจะขึ้นถึงนี่ใช่ไหม เรือข้ามฟากเขาก็จะบรรทุกรถมอไซค์มาด้วย ไม่ได้ขึ้นท่านี้นะครับ ขึ้นท่านู้น
ที่ที่โป๊ะ
เออขึ้นที่โป๊ะ ไม่ดูลักษณะการแถมาแล้วนะ เที่ยวหนึ่งก็ได้เยอะอยู่เนาะหลายคันอยู่ เกือบสามสิบเนาะ ค่อยๆค่อยๆตีโค้งมานะครับค่อยๆตีโค้งมา
โอ้มีฝรั่งมาขึ้นเรือด้วย
อืม
ฝรั่งมาข้ามฟาก
เออ สมบัติมนัส อ่าละนี่เป็นการเทียบเรือ เรือข้ามฟากเทียบโป๊ะ
ฝรั่งมาพาลูกมาเที่ยวข้ามเรือไหม
อืม อืม
เรือหางยาวด้วยเอาใส่จะเป็นเรือเหมา
เหมาลำเที่ยวเนาะ อ่าก็จะมีมอไซค์นะครับมอไซค์ขึ้นมาจากโป๊ะ มาเรื่อยๆ มาทางน้ำนี่น่าจะเร็วกว่ามามาทางถนนเพราะมันลัดมาเลยอืม อืม
ที่ที่คุณได้ชมมาทั้งหมดนะคะ ก็คือบรรยากาศของวัด บางนานอก
อืม
ถนนสรรพาวุธ
ครับ
กรุงเทพ
ครับ
ประเทศไทยนะคะ
ประเทศไทย
พอดีมาผิดแผนไปหน่อย น้ำลง ไม่สามารถให้อาหารปลาได้แต่ว่าพาไปดูให้อาหารให้อาหารผัวมาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกประติมากรรมอะไรความสวยงาม
อืม
แล้วก็ให้ชมบรรยากาศของท่าเรือข้ามฟาก
อืม อืม
จากจากบางนาไปบางน้ำผึ้งฝั่งกระนู้น
อ่า คือ
บางน้ำผึ้งก็คือฝั่งอำเภอพระประแดง
อืม
จังหวัดสมุทรปราการ เป็นเป็นทาง ข้ามสำหรับเชื่อมระหว่างกรุงเทพ บางนากับสมุทรปราการ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ
อืม
คลิปเราออกอากาศทุกวันพุธ แล้วก็วันเสาร์เวลาเจ็ดโมงเช้า ดูแลสุขภาพนะคะ ไปไหนอย่าลืมพกค่ะ แอลกอฮอล์ขวดใหญ่ หน้ากากอนามัยสองชั้น หน้ากากอนามัยชั้นในนะคะ
อืม
หน้ากากผ้าชั้นนอก แล้วก็แว่นกันลม แล้วก็แอลกอฮอล์พร้อม เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม